Useless มี Rubik Centaur Sniper Team Protector Pangolier Family Friend มี Warlock Disruptor Night Stalker Ember Spirit แล้วปิดท้ายด้วย Phantom Lancer นะฮะ Stalker เจอกับ Team Protector นะฮะตบไปหนึ่งที กดวอยไปหนึ่งทีนะ Sniper ยิงอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะกดฮิวไป อาจจะต้องให้ rune นี้กับเขาหรือเปล่า Sniper ไม่ยอมนะต่อยังต่ออยู่คงต่ออยู่ฮะ เอาดี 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 ต่อต่อนะ ต่อนะ ต่อนะ จะ first blood หรือเปล่า ใครก็จะเสีย first blood หรือเปล่า Sniper โปร skill หนึ่งลงไปนะ โอ้โห แต่ว่า โอ้ แลกกันไปนะ offlane กับ support ห้าแต่ฝ่ายที่ได้เลเวลคือ Sniper นั่นเองนะ Rubick ลากทีมนะแต่ Warlock เข้ามาขวางโดน Telekinesis เข้าไป stun ต่อจากเซนทอร์ โอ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 เค เป็นการ trade ตัวเองนะที่คีปไม่เสีย wave แน่กลางคืนแล้วนาทีที่ห้า Night Stalker ได้เวลาออกอาละวาดนะตอนนี้เลเวลสี่อัพบอยมาสองเลเวลแล้วก็อัพไอ Hunter in the Night มาสองเลเวลนะเทียมโปรเตอร์ slow ไปก่อนหนึ่ง step นะ Kinetic Field กลางไว้ก่อนแต่โดน Telekinesis ยกเข้ามา โอโอ Sniper ยิงห่างๆอะแต่ว่า Night Stalker รอดไปได้นะโอ้คุณจีโอเขาจะตัด rune mid lane ให้นะโอ้เดินมาเจอ rune พอดีฮะตัดเลย double damage ด้วย slow ไปก่อนคิวโอ้พุ่งมา Rolling Thunder ฮะ ติดติดลมฮะติดลมฮะนิดนึงนิดนึงตั้งหลักแล้วเลี้ยวดีๆฮะโอ้โหเซลฟิตมาไม่เข้าอ่ะดิ Kinetic Field ขวางไปไม่ให้กลับไหนๆก็เข้ามาลึกแล้วไม่ให้กลับ
Thanks be to you.
โดนไหมอ่ะเซลฟิตโอ้โห Remnant มาเก็บ kill เลยนะ สุดยอดไปเลยครับ เหี้ยไม่ไหวแล้วเติร์นออยแล้วนะ มานี่ดิ Rubick มา Telekinesis ไหมยกไปก่อน step ยกกลับมาได้ kill ไป Kinetic Field กลางไว้ แต่ก็ไม่ทันนี่ เอา Rubick มาตรงกลาง Ember แย่แล้วโดน Telekinesis อีกหนึ่งรอบมันยกเข้าไปป้อมจะตี เอ้ย เอ้า
Is over.
แลกกันไปนะ mid lane ยังไม่หมด timing ตัวเองนะวอยพยายามกดดันเลยนะ คุณ จี โอ มานะสามต่อสองยังไงฮะ Rubick ขวามาไนสเตอร์ Night Stalker กด ulti เองไล่นะ
Tower's under attack.
คุณ จี โอ อาจจะตุยเย่ก่อน โอ้โห Telekinesis เก็บไปใช่เป็นบอลฉีดเก็บไปแน่เป็นทอมาด้วย โอ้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  Ember มาอีกตัวไหม
Never refuse gold given.
ไม่น่ามาแต่ว่าเห็นแล้วว่าไก่มาชุบชุบอ่า Rolling Thunder นะแต่ Ember หนีไปก่อน เอามัน Disruptor ที่ต้องจ่ายเองนะ Ember ฮะ ไม่ย่อท้อ อ๋อ ได้ Illusion มานะ ฝั่ง เอ่อแพงโกเลีย
The hurt on Radiant's middle tower.
แล้วปิดมาเรื่อยๆนะ อ้าว Disruptor จ่ายตัวเองอีกแล้วฮะต้องทำหน้าที่รับ damage ไปก่อนนะโซนให้ ออก bucket ไปนะ เจ็บอยู่
Dire's bottom tower is under attack.
แต่ ว่าตัวเองอะเลือดน้อยมาก Remnant ก็มาแล้วปิดคลิกเเรียบร้อย
There is no Dire's putting up a...
ด้านบนนะ ยังไงฮะเทียน
Dire's bottom tower has fallen.
อยู่คนเดียวแบบนี้ อร่อย
Dire's middle tower's in trouble.
กูว่าแล้วก็ต้องไปซับผ้า ที่รวยเว้ย
Which one's Dire again?
มันเก็บไปกี่คิวเลยคุณ จี โอเนี่ยฮะสองคิวเองเหรอแก ฉันเห็นมันหลายคิว ไงเอ่ยโอ้แต่โอ้อ้อม อ้อมมาหาเอมเบอร์อู้อู้ Disruptor กลาง Kinetic Field ขวางไว้ก่อนนะ Ember เอง Ember เฮ้ย Night Stalker มา Night Stalker มาแม่ Stalker ไปหา Rubick จ้าโดนรูบิกก๊อป
Dire's middle tower is under attack.
Night Stalker เหมือนกันจ้าแต่แล้วยังไงจ้าของก๊อปคือของก๊อป คิมกลับมานะเซนทอโอ้โห stun ไปสองอะดิกด ulti หนีนะ Sniper มา Pangolier มา Swashbuckle เข้าไป Rolling Thunder เข้าไปไปหาใครเอ่ยอุ้ยมองไม่เห็นนะเออแต่ว่า Disruptor ไม่เองไม่น่าจะรอดหรือเปล่า Ember มาพร้อม
Radiant called in the fortification.
Rune Haste นะ ทิ้งเชนเข้าไปก่อนกู Swashbuckle เข้าไปฮะเจ็บ เจ็บแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เจาะเอ้ยเฮ้ยเฟดโบมารุนแรงมากวู้ตันเก็บมา ประมาทไม่
Radiant's top tower is under attack.
ได้นะเซนทอตัวนี้สตันหน้าแหกเลยนะ เอาเดรูบิกมีเซเลออฟฟิศนะ
Radiant's top tower ain't looking too steady.
ไนท์ซ็อกเกอร์ มาว้าวแบบลงกับกลางตีนนะโอ้โหเฟดโบแรงเวอร์โอ้โอ้เพิ่งเกิดมาเมื่อตะกี้เออ Kinetic Field ติด
Dire's middle tower is under attack.
ดีที่ติดเซนทอไว้ไม่งั้นโดน stun ไปแล้ว แต่ว่าเทียนเนี่ยเฟดบอลมันเก็บคิวไปแน่โอ้เลมลงไปฮะ stun ไปที่เทียนเฟเตอร์แล้วก็เซนทอนะ Kinetic Field เอ้ยโอ้นายซ็อกเกอร์เปิด ulti ไล่ต่อฮะไล่ต่อ มานานไปแล้ว มานานกันเกินไปแล้วเฟรมการ์ดนะ Rubick เซนทอกด ulti ให้ แต่ว่า พี แอลยังคงไล่ Rubick อยู่เรียบร้อยไปนะ ตามด้วยแพงโกเลียแพงโกเลียยังไงต่อโอ้ยโอ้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 ติดติดลมติดลมติดลมโอ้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 แพงโกเลียโอ้นายไม่รอดแล้ว โอ้ stun สวยนะเซนทอแต่ว่าเพื่อนตายไปแล้วดิเอ็มแนนไล่มาเซนทอไม่ไหวจะลุมขนาดนี้
Radiant's courier has been killed. Dire's middle tower is under attack.
เตรียมเร เตอร์มาเปิดแหลมๆอย่างเงี้ย Overgrowth ไปแล้วสับไปสามมาแต่ดิกตองวางไปก่อนโกเลมลงไปแบบงงๆโดนใครไหมไม่โดนแต่ขอลงก่อนแล้วกัน
Disintegrate.
เอา
Radiant's bottom tower is under attack.
เอาส โมกตัวเองหนี
Radiant's bottom tower has fallen.
ฟิวกลางไปแล้วนะโลไปก่อนสไนเปอร์ยืนยิงโกเลมโอ้โกเลมลงได้ทันนะแลกกันไปก่อน support ห้า กิมกลับมาฮะ อยู่ในวงของ Night Stalker พอดี โอ้กระติกวิวที่สวยอะ Aegis แตกไปเลย แต่ว่าไม่น่ารอด เพราะเพื่อนนายช่วยไม่ทันหรือเปล่า Rolling Thunder มา ยิงขึ้นไปถึงไหม โอ้ยติดลมนิดนึง โอ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้น็อกเตอร์ Night Stalker ไปหนึ่งตัว แอลยังเป็นมะเร็งไปแล้วแบบนี้โอ้เอมเบอร์ฮะ เอมเบอร์สู้กับเซนทอร์อยู่ ออยก่อนกิมกลับไปก่อนหนึ่งจังหวะอะแพงโกเลียเฮ้ยตัวว่าเกิลหนีได้เซนทอร์จะรอดไหม แอลไล่แพงโกเลียเนี่ยหายไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วนะเหลือเซนทอร์เนี่ย โอ้ เกือบตายแต่แค่ triple kill ไปจาก พี แอล ไอ้ซ็อกเกอร์เปิด ulti แล้วหาไม่เจอใครแล้ว ไม่เจอได้ยังไง วอยไปก่อนนะ โอ้โอโดนรูบิกเอาโกเลมลงไปก่อนแล้ว Static Field เอ้ย Static Storm ลงไปกันนะฮะ บี เค บี จากเอมเบอร์จ่ายมาแล้ว Overgrowth ทิ้งออกไปก่อนตาย เดี๋ยว Night Stalker โดน Sniper ยิง Sniper force เองออกมาเจอขอตั้งป้อมยิง พี แอล แป๊บเฮ้ยเฮ้ย พี แอล ก็ไม่สนใจอะโรยลงมา โอเค โดนลุมมาดี รูบิกไล่อยู่นะรูบิกไล่นะซิลิเชนมา คุณเจโอ ไม่น่ารอด โดนซูคอยปัก เรียบร้อยใช่ไหมครับยกมาตีเจ็บคิวไปรูบิกนะ แต่ว่าทำให้เพื่อนด้านหลังเจ็บหนักอยู่มายืนชนป้อมแบบนี้ เอาโดนวอยไปก่อน
Hey, where's Dire's bottom tower?
คุณจีโอ คุณจะเดินแหลมกันไม่ได้
Uh...
เออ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  Sniper force เองเข้ามาก็เสร็จ Night Stalker ครับ force เข้ามาทำไมครับ โอ้ bye bye อะ Sniper Night Stalker กด บี เค บี แล้วก็ไล่นะไล่หาไล่อะปั๊บวอยเข้าไปไม่ให้ว้าแต่เซนทอร์
Ain't looking too steady.
stun ไว้ที่สามตัวนะอู้ตีเองเจ็บเองโอ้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  โอ้เกือบตาย Night Stalk เอามีคนกิมเซนทอร์กลับมา ไหวหรือเปล่าจะเล่นกับมันจริงๆเหรอเออ Night Stalker Rolling Thunder ไหมจะ Rolling Thunder ไหม ไปแล้วฮะยิงเข้าไปหา Golem ลงเข้าไป ไม่โดนใครอีกแล้วลงไปแบบงงๆ โอ้ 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 หายไปหนึ่งนะเทียมพาเรเตอร์ ตามด้วยเซนทอร์อู้จ่าย บี เค บี ไปหนึ่งตัวแต่ติดฟิวกลางก่อนนะซีลิงเชนเจอรูบิกนะสวอปเกิลเข้าไปเทเลเคเนซิสยกไว้ เอา slow ไว้ก่อน Sniper ตั้งป้อมยิงนะเอมเบอร์ไม่น่ารอดเฟดโบมาเก็บ kill อีกแล้ว แต่ว่าโรชานเลือดเหลือครึ่งหลอดเสร็จ Sniper ครับ โอ้โหสวอปเกิลไปเก็บ kill แต่ว่ารูบิกก็สิบล้านอยู่ดี โอเคฮะ การมาดันเป็นตัวชานของฝั่ง Useless ทั้งนั้นทั้งนั้น
Roshan has fallen
เอ้า ไปหา Rolling Thunder เข้าไปก่อนนะฮะ วิ่งเข้าไปหา พี แอล ฮะม้วนอยู่ตรงนั้นก่อน ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น sniper มาอีกแล้วฮะ รูบิกฟอสเลยมาใกล้เกินโกเวอร์โกเข้าไปแซนิ ฟิลเอ้ย Static Storm ลงไปทางพื้นไปนะได้ ได้เทียนไหมได้หนึ่งตัวโกเลมลงไปฮะ โอ้ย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  บี เค บี จากไนท์ซ็อกเกอร์เก็บหมดหรือเปล่าเก็บหมดหรือเปล่าแต่ sniper ยังตั้งป้อมยิงอยู่นะทุกคน โอ้ buyback จาก พี แอล ฮะ คุ้มจัดคุ้มจัด smoke หนีเลยจ้าคุ้มจัด รูบิกยกตัวเองหนีฮะ พี แอล drop ไล่ฮะ Kinetic Field กลางมาก่อน ของรูบิกเองนะ warp ฮะโอ้โห ได้ โยนมาก่อนนะลิงเชนไปเจอกับเซนทอร์ฮะโอ้โอ้โอ้ฟอสเองหนีฮะ กิมกลับไปจีจ้ารออะไรแล้วจะ Static Storm ลงพื้นอีกแต่ซ็อกเกอร์เปิด ulti ไล่ฮะ บี เค บี พร้อม แบบนี้ไม่ต้องเล่นนะ sniper แต่ว่า Aegis Aegis มีมีใช่ไหมมีมี Aegis อยู่ กดแซด กดแซนิกขึ้นมาเลือดเต็มหลอดนะฮะเทมเปอร์ซีดหายไปเลย เอา อะไรก่อนแก <laughs> Aegis ก็ยัง ไม่แตก
Dire's bottom barracks are under attack.
What happened
Dire's bottom barracks has fallen. Dire's bottom barracks has fallen.
ไนท์ซ็อกเกอร์บอกขอเปลี่ยนเป้านะ ขอพี่ขอไปเลยฮะ พี่จะไม่ตายฮะ พี่ขอ ไนท์ซ็อกเกอร์ โอ้ drop drop หนี drop หนี drop หนีก่อนจ้า sniper มันจุกจุกมากเลยตอนนี้มันจุกจุก เหลือ Aegis อีกสามวินาทีนะอย่าไปเล่นกับมันก่อนนะ ปล่อย Aegis มันไปก่อน ขอตัวอื่นก่อนได้ไหม
Dire structures are
เทียนยังคึกเลย เอ้ยนิดนึง ได้ไม่ได้ โอ้ฮิวแรงมาก ไอ้ซ็อกเกอร์ โอ้ Aegis บูดแล้ว แต่ว่า regen ขึ้นมาอีก แพงโกเลียแพงโกเลียยังตัวบังเกอร์ช่วยอยู่ โอ้รูบิก โอ้ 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 โกเลมมา โอ้ sniper ตั้งป้อมยิงดูเขาตั้งป้อมยิงดิดูเขาตั้งป้อมยิงนั่นดิ oh my god โอ้รูบิกตัวนี้มันกระห้าวจริงๆฮะคุณจีโอไปแล้วนะ พี แอล buyback กลับมามี buyback หรือยังน่าจะยังไม่มีนะ ไม่มีจริงด้วย ไม่
Radiant's top tower's about to fall.
โอ้แพง โกแพงโกเจ็บหนักฟอร์บัคโซหนีฮะ เจ็บหนักฮะ
Dire's middle tower looks to be disintegrating.
พีแอล เองก็พยายาม drop หนี sniper ยังคงตั้งป้อมยิงนะมิสแตนิกอยู่ บี เค บี จ่ายแล้วเอมเบอร์สปิริต
Radiant's top tower is under attack.
โอ้แต่ sniper ดูนะ sniper นั่นสิ oh no oh no ไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะ
Radiant's top tower's about to topple.
อ๋อ ไปแล้วจ้า สู้อย่างยาวนานจ้า อ่า Rolling Thunder เข้าไปวิ่งเข้าไปหาฮะหาแนวหลังฮะ
Radiant's bottom tower.
Overgrowth เข้ามาเรียบร้อย Warlock หรือเปล่า อู้ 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 ไฟมันเบิ่มเหลือเกิน อู้แหลกไหมแหลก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 ว่าแหลก อู้ อู้นายด็อกเตอร์ตายไปเลยนะ Sniper อยู่ไหนวะ Sniper ตั้งป้อมอย่างนี้ฮะโดนยิงกลับไป อู้ดีเจมาไม่ทันนะตายไปแล้ว ยังไงก่อนต่อไปแบ็กนะ รูบิกจะรอดหรือเปล่า อืมรอดว่ะ <laughs> เอา drop มาเจอ ไอ้เจ็บเอ้
Radiant's bottom tower is under attack.
ย ได้แหละบอยเข้ามา ว้าวเรียบร้อยเกมโปรเทคเตอร์ว่าแต่ว่ามี buyback อยู่นะค่ะสองบาทเอง เอาไม่ดีหน้ามืดนะ พี แอล แต่ว่า พี แอล มี Aegis อยู่อยากเล่นแหละอยากเล่นแหละ เซนทอมาโดนยกเข้าไปกลับไปช่วยก่อนนะ Rolling Thunder มาจากแพงโกเลียนะเอา โดนหลอกไปแล้วหนึ่งทีเดี๋ยวโอ้ไปลึกเกินหรือเปล่าไปลึกเกินหรือเปล่าเอาเข้าบ้านได้อยู่ดีโกเลม จ่ายไปแล้วนะ
Tower is under attack.
<laughs> โอเคข้ามไป พี แอล ก็โดนโดนใบจากของใครวะเนี่ย โอเค Static Storm ของ Disruptor นะ buyback มาหนึ่งสอง Aegis ยังอยู่ Disruptor ตายไปแล้ว Sniper ไอ้ Night Stalker ตามไป drop
Dire's top tower is about to be Radiant's
หนี มัน buyback สองตัวนะเพื่อน แต่ว่ากลับเบอร์สามสิบวิเองกลับเบอร์ ลิงเชนมัดไว้ก่อนนะ
tower is under attack.
คุณพีโอว้าวคุณ พี แอลว้าวนะเอมเบอร์เจอกลับจ้า โดนชานมานะแฟนติกฟิลกลางเข้าไปโอ้โทมัสโซ่พอดแคสคิวอีกหนึ่งทีโอ้บอสเองหนีแต่ว่าไม่น่าทันนะ buyback ทันทีดิสรัปเตอร์ เพราะว่าเอโดชานมาแล้วนั่นเองเฮ้ยนะซ็อกเกอร์เปิดอันติกสองเอาโดน โดชานสตันนะหัวเข้าไปที่รูบิกนะรูบิกกิมเมอร์เคฟใส่โกเลมลงไปก่อนสไนเปอร์โดนเทลเบิร์ด <coughs> เอมเบอร์ไล่มาแนวหลังฮะเก็บโอ้แพงโกเลียไปเลยนะแพงโกเลียมี buyback หรือเปล่าไม่มีนะ กดมาแล้วแพงโกเลีย buyback มาแล้วไอ้ทีนี้ต้องห้ามเสีย โอ้โดนโดนอะไรอ่ะโดนนูริฟายเหรอ อุ้ย ดีดเองกลับมาโดน drop สไนเปอร์ไอ้โดน drop จากแพงโกเลียเฮ้ย พี แอล กด บี เค บี นะสไนเปอร์ดังป้อมยิงอ่ะโอ้ละลายไปแล้วหนึ่ง โอ้ไม่รอดนะอีกยี่สิบวิจะมี buyback เอา ยังไงก่อน แพงโกเลีย buyback มาจะได้ back หรือเปล่ารอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอด รอดป่ะเหี้ย เอาเลยเหรออ๋อ sniper ตายเขามี buyback นะจ้า เอาเลยเหรอ
Radiant structures are fortified.
ตรงไม่มีโกเลมนะ โอ้ Rolling Thunder เข้าไปอะชนไปสองอะ drop หนีแต่ว่ารูบิก buyback กลับมาพร้อมกับ Sniper นะ ติดลมอีกแล้วหมอหลอก buyback ไปฮะ พี แอล วิ่งนะจ๊ะ กูไม่อยู่อะจ้า ไม่ให้อะ Night Stalker บอกไม่ให้ Aegis ตัวนี้นะแต่ว่า Sniper เองก็ buyback กลับมานะจะไหวเลย
Radiant's top tower's under attack.
อู้ อีวากาศกดเข้าไปนะ พี แอล โดนเต็มเต็มมาก Sniper กด บี เค บี ตั้งป้อมยิงนะแต่ว่าโรชานตี Sniper อยู่นั่นเองฮะโอ้ไล่ไล่ไกลไล่ไกลแยวเห็น Sniper แล้วฮะขอไปอัดเขียนก่อนแล้วกันตัวฮิวตัวช่วยเพื่อน drop หนีเซนทอร์ตามไม่ทันนะแต่ว่าไม่โดนตัวจริงอยู่ดี Sniper โดนไปทางนู้นตามไปทางนู้นเนาะโอ้โหโอ้กดแซนิกขึ้นมาเออ Sniper กูอยู่ไหน Sniper ฮะ Sniper Sniper จะ wind walk อยู่จะ wind walk อยู่โอ้ยมีมี vision ด้วยเซนทอร์มาช่วยฮะตั้ง ป้อมยิง Night Stalker อีกแล้ว
Dire's structures are fortified.
วอยไปก่อนตีตัวเองออกไป
Dire's middle tower is under attack.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดเกินเกินเกิน
Dire's middle tower looks to be disintegrating.
สิบเนี่ยนะมัดเซนทอร์ไว้ไม่ให้ไปไม่ให้เธอไปนะแต่ว่าตีเองก็จะเจ็บเองแต่ก็ไม่ไหวโดนใบเข้าไปบัดทอนนะเรียบร้อย double kill ไปจาก Ember Spirit
Tower has fallen.
ไม่สนแหลกหรอกเขาข้ามไป
Radiant's middle barracks are under attack.
เทียสี่เลยเทียกับรูบิกยังอยู่นะแต่ว่าน่าจะทำอะไร พี แอล ไม่ไหวนะ
Radiant's middle tower is under attack.
กันไปก่อนหนึ่งกลุ่มระหว่างรอ
Radiant structures are fortified.
เอมเบอร์มาเสริมอะโอ้โห ของ
I always love seeing Radiant's middle barracks
เอม เบอร์ไปปวดแนว หลังให้ให้ พี แอลฟาร์มไอ้ฟาร์มให้
beat.
พี แอล ตีป้อมนะโอ้โห บี เค บีจ่าย
Radiant's middle tower is under attack.
ฮะเล่นนั้นออกมา บายแบ็กจากเทียนกลับมาโอ้ได้ป้อม tier สี่ไปแล้วช่วยกันตี ป้อม
Radiant's middle barracks is still there.
โชว์ นะ ป้อมสุดท้ายจะได้จบ เกม
Radiant's middle barracks has fallen.
พี แอลกูเข้าไปอีกแล้วแต่ติ๊กตอมโตเลมลงไปฮะ
Always working the Radiant.
หืมโอ้เอาเรื่องดีๆฮะฟัง Useless กด จี จี แล้วนะตอนนี้
Radiant is nothing but rubble.
ยินดี ได้ค่ะ Family เป็นเป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้ฮะ
Dire take it all the way.